กองนี้เสร็จแล้วนะครับ มาต่อกันกองนี้เลยนะครับ 50 สตางค์นะครับ อ๋อ ก็คือแบบ 50 สตางค์นะครับ ชุดนะครับ เป็นชุดมาเลยนะครับ เป็นชุดมา โอเค ส่งมาทั้งหมด 203 นะครับ คูณด้วย 0.5 นะครับ เท่ากับเป็นการแลกเงินนะครับ 100 กับอีก 2 บาทนะครับ 102 บาทจบนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ มาดูกันสิ อะไรเอ่ย มีแบบทั้งแลกเงินด้วย มีทั้งของมีค่าด้วยนะครับ ครับ โอเค โอเคครับ ชุดนี้นะครับ ดีใจมากๆครับ เพื่อนๆจะได้ราคานิดนึงนะครับ ดีใจสุดๆเลยครับ เยี่ยม มาเลยนะครับ มาเริ่มให้ราคากันเลย อันนี้น่าจะเป็นอ๋อ10 บาท 2 สีนะครับ แต่มีตลับนะครับ 15 บาทครับ แยกเลยนะครับ ให้ราคาเสร็จไปอยู่ฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเหรียญวาระนะครับ1 เหรียญ 2 เหรียญ 3 เหรียญ 4 เหรียญ 4 เหรียญ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 เหรียญนะครับ 1 5 ชุด 13 เหรียญครับ เหรียญละ 10 บาทนะครับเพื่อนๆ ได้ไป 130 ยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆ ดีใจจังจริงๆนะครับ ก็จะเป็นเหรียญวาระเหมือนกันนะครับ โอเค เหรียญวาระนะครับ 2 4 6 7 7 นะครับ 7 8 9 10 11 12 13 13แล้วนะครับ 13 14 15 16 17 17นะครับ เหรียญละ10 บาทนะครับ 18 19แก้เป็น19นะครับ19เหรียญนะครับ เสร็จแล้วมาถึงลายพิเศษนะครับ ลายพิเศษนะครับแต่ว่าผ่านใช้งานนะครับลายพิเศษผ่านใช้งาน ก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้มานะครับเหรียญพวกนี้ติจะให้นะครับผ่านใช้ ไม่แววแล้วนะครับเหรียญนี้ก็จะให้20นะครับไปขาย60นะครับ20ลายพิเศษ2 4 5นะครับ5ลายพิเศษนะครับ20 บาทต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็น คุดนี้นะครับคุดนี้มีอีกไหมมีคุดอีกไหมไม่มีแล้วคุดนี้ได้15 บาทนะครับ ต่อไปนะครับ พวกเหรียญ5 บาทคนนี้ได้10 บาท 2 3เหรียญ15 บาทเหมือนกันนะครับ โอเคถูกต้องนะครับ3เหรียญ3เหรียญได้เหรียญละ10 บาทครับ โอเคครับ โอเค ต่อเลยนะครับตัวนี้จะเป็นเหรียญ20 บาทครับ20 บาทนะครับตีให้ไปเลยครับ สวยๆแบบแววๆนะครับสวยๆแววๆนี่ก็คือให้ไปเลย40 บาทต่อเหรียญนะครับ2เหรียญก็ได้ไป80 บาทครับ เยี่ยมเลยแววๆนะครับอยู่ที่มาแววไม่แววนะครับ เสร็จแล้วเหรียญตัวนี้5 บาทนะครับ5 บาทนะครับ5 บาท4เหรียญ4เหรียญ5 บาทได้10 บาทครับ เย่ถุงสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆถุงสุดท้ายละ ถุงสุดท้ายแล้ว อุ้ยหนักมากเลยครับ มาลุ้นกันนะครับว่าในถุงสุดท้ายจะมีอะไร เอาละครับงาม งามงามมากเลยฮะ ถุงสุดท้ายนี่คิดยากครับเพราะเหรียญทั่วไปครับ ดูที่มีเหรียญพิเศษที่ตีดีใจบ้างไหมนะครับ เย้มีจริงๆด้วยครับเพื่อนๆดีใจสุดๆเลยครับ นี่ก็คือเหรียญตาแผ่นดินนะครับ แต่ว่าไม่ได้ระบุจำนวนมานะครับต้องนับพอสมควรเลยละครับ ได้ตังค์นะครับนี่ได้ตังค์เลยนะครับตรงนี้ ส่วนเหรียญ2 บาทนี้ครับที่เหมือนแลกทั่วไป กาญจนานี่ครับโอเคสู้ๆครับถุงสุดท้ายแล้วครับ ถุงสุดท้ายแล้วสู้ๆละ เอาละครับมาเริ่มกันเลย นะครับ เปิดได้นะครับ 2นะครับ คูณด้วยเหรียญละ10 บาทนะครับ 2 4 6 8 10 11นะครับ สตังค์นะครับ 2 บาทนะครับได้22ต่อกันไปเลยนะครับ หลายหน้าแล้วนะครับเนี่ย มีอะไรเอ่ย ก็เป็นวาระเหมือนกันครับ 1 บาท 1 เหรียญ 1 บาทวาระ 10 บาทครับ เย่เย่2 4 6 7นะครับ 7 เหรียญคูณด้วย15 บาทนะครับ 10 บาท 2 สี นี่เหรียญที่ตีดีใจมาแล้วครับ เหรียญพญาครุฑเพื่อนๆจะได้ตังค์เยอะหน่อย 2 4 2 4 6 8 10 12 13 13 เหรียญนะครับพญาครุฑนะครับ ได้เหรียญละ20 บาทเลย 2517 นะครับ ดีใจมากๆครับ เสร็จแล้วก็จะได้แยกไปทางนู้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญสตังค์นะครับ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 20 20 เหรียญนะครับ เหรียญละ2 บาท โอเคครับ โยนไปด้านนู้นเลยครับ เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เหรียญกาญจนานะครับ ปกติจะไม่รับแล้วนะครับ แต่ก็ส่งมาก็ต้องรับอยู่ดีแล้วครับ 2 4 6 8 10 12 13 นะครับ 13 เหรียญเพิ่มให้เป็นเหรียญละ11 บาทนะครับเพื่อนๆ 5 บาทนะครับ กาญจนานะครับ โอเค สำเร็จครับเพื่อนๆ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 เหรียญนะครับ 24 เหรียญนะครับ กาญจนานะครับ เหรียญ5 บาทก็ให้6 บาทนะครับ โอเค แยกไปแล้วนะครับ เรือหงส์นะครับ 5 บาทเรือหงส์นะครับ ให้นะครับ 4 เหรียญนะครับ ให้7 บาทนะครับ เรือ5 บาท สียังขายออกที่10 บาทอยู่นะครับเพื่อนๆ ต่อไป 1 เหรียญนะครับ 10 บาท 2 สี ก็คือ 15 บาท โอเคครับ ต่อไปนะครับ ดีใจมากๆเลยครับเพื่อนๆ ส่งมานะครับ อะไรที่เพื่อนๆได้ตังค์เพิ่ม ผมจะดีใจมากครับ 2 4 6 8 10 11 2 4 6 8 10 11 11 เหรียญนะครับ 11 เหรียญ เหรียญละ3 บาทครับ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ วัด1 บาท โอเค ต่อไปก็จะเป็นเรือนะครับ เรือ1 บาทนะครับ เยอะมากทีเดียวเชียว มาจัดถุงกันนะครับ เย่เย่ได้2แถวแบบนี้ครับ นับง่ายครับ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 นะครับ 20 นะครับ แบบนี้นะครับ 20 นะครับ แล้วก็ 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 44 เหรียญครับ เหรียญละ3 บาทครับ เรียกว่าเรือนะครับ เสร็จแล้วแยกไปทางนู้นเลยนะครับ โอเค ต่อไปนี้ก็คือ1 บาทกาญจนาครับ 1 บาทกาญจนา รับไว้แทบจะรับไม่ไหวแล้วนะครับ แต่ก็ยังจะรับนะครับ เพื่อนส่งมาแล้วนะครับ <laughs> ถามว่าจริงๆก็หายากไหมก็เริ่มจะหายากแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ต้องใช้เวลาอีกนิดนึง 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 27 27 เหรียญนะครับ 1 บาทการนะครับ ก็ให้2 บาทแล้วกันนะครับ ยังขายไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เหรียญ2 บาทนี้นะครับ นับกันเยอะเลย แต่ว่าตรงนี้ก็คือขออนุญาตรับแบบ ธรรมดานะครับ เหมือนแลกเงินธรรมดานะครับ ดูก่อนดีกว่าครับ โอเค เลื่อนของใช่ไหม ใช่ไหม โอเค เดี๋ยววิ่งไปเอาให้แป๊บนึง มันอยากใกล้เสร็จแล้วเนี่ย โอเค เหลือไม่มากแล้วนะครับเพื่อนๆ อาจจะต้องขอชาร์จแบตไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมานะครับเพื่อน เหลือแค่3ถุงนะเยอะมาก โอเค มาต่อกันเลยครับเพื่อนๆ ชาร์จได้แป๊บนึงแล้วนะครับ มาลุยกันต่อครับ 19 นาทีแล้วนะครับมา2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 50 52 54 56 58นะครับ 60 62 64 66 68 70 72 74 76 78 80 82 84 86 88นะครับ 8 90 92 94 96 98 100นะครับ 102 104 106 108นะครับ 110 113ครับ 113 รายการเราไปไหนแล้วล่ะครับเนี่ย เผื่อถึงนับพลาดนะครับ แถมเป็น 115 เลยครับ เหรียญละ4 บาทนะครับเพื่อนๆ เผื่อนับพลาดนะครับ โอเค เราเจอเกลือไว้ก่อน แล้วก็นี่เหรียญทั่วไปนี่นะครับ เหรียญละ2 บาทนะครับ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26นะครับ26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 50 52ถือว่า54เลยนะครับ54เผื่อนับพลาดนะครับบวกเพิ่มให้ดีกว่าให้เกินดีกว่าให้ขาดครับ2 4 6 8 10 12 14 16นะครับ18 20 22 24 26แล้วกันครับให้26ไปเลย เกินดีกว่าขาดนะครับให้เยอะๆไปก่อน โอเค แล้วมาตัวนี้ครับเหรียญที่มีมูลค่านะครับ เหรียญนี้นะครับหายากจริงๆนะครับ แต่นะครับ ฝันใกล้เป็นจริงแล้ว มาเลยครับเหรียญละ10 บาทเชียวนะครับเนี่ย2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22นะครับ24 26 28นะครับ30 32 34 36ไปเลยครับ36เลย36เหรียญละ10 บาทก็306แล้วนะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับเหรียญเล็กๆนะครับเหรียญละ10 บาทเชียวนะครับ ยากไหมครับ เอาไหมเอาเลย เราเริ่มกันเลยนะครับ 2 4 6 8 10 12 13นะครับ 13แล้วนะครับ 14 16 18 20 22 24 26 28นะครับ 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 50 52 54 56 58 58ให้ไป60เลยนะครับ กันพลาดนะครับ เราให้เยอะไปก่อน จบ2ถุงสุดท้ายนะครับ2ถุงสุดท้าย เห็นเท้าไม่สุภาพจริงๆเลยนะครับเพื่อนขออภัยจริงๆครับ2ถุงสุดท้ายนะครับก็คือการแลกเงินทั่วไปนะครับ เพราะเหรียญยังไม่มีราคาเท่าไหร่นะครับ สีเงินเดี๋ยวติเพิ่มให้เป็น3บาทแล้วกัน ค่าส่งไม้นะครับส่วนสีเหลืองนี้ก็คือขออนุญาตไม่เพิ่มให้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีราคาจริงๆครับ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 31นะครับ31คูณด้วย3บาทนะครับ สุดท้ายครับสุดท้าย แลกเงินนะครับนี่เขาเรียกว่าแลกเงิน จบแล้วนะครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับ จริงๆ2คลิปน่าจะชั่วโมงนึงพอดีเลย2 4 6 8 10นะครับ เรียนกับเพื่อนๆตามตรงนะครับว่าเหรียญนี้จริงๆยังไม่รับนะครับแต่เพื่อนๆส่งพ่วงมาครับส่งพ่วงมาตีก็เป็นเงินตานี่นะครับเราก็ต้องให้นะครับ แต่ให้ในลักษณะการแลกเงินเท่านั้นนะครับ เสร็จครับ 130 กว่าเหรียญ 2 4 6 7 137 เหรียญนะครับ 2 บาท จบงานครับวันนี้ที่เหลือก็ คิดเงินตามหน้ากระดาษนะครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ